เดี๋ยวเราจะมาเติมปุ๋ย A กับปุ๋ย B ลงในแปลงผักคื่นฉ่ายกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูวิธีการผสมแม่ปุ๋ย A กับปุ๋ย B เนี่ย เรามีคลิป เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าทำยังไง ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาผสมปุ๋ยกัน เติมปุ๋ย A ลงไป สอง ลิตร ปุ๋ย B สอง ลิตรนะคะ ผสมทีละตัวค่ะ ตีปุ๋ยให้เข้ากันกับน้ำก่อนทีละตัว อันนี้เป็นปุ๋ย A นะคะ สีแดง ทำให้เสร็จก่อน อันนี้เป็นกล้าคื่นฉ่ายที่อายุหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่จริงแล้วอายุสามอาทิตย์ก็สามารถเอาลงแปลงได้เลยนะคะ พร้อมปลูก ยิ่งเอาลงแปลงไวเนี่ย มันก็จะแข็งแรงและก็โตเร็ว อันนี้อายุหนึ่งเดือนนะคะ มันช้าลงไปหน่อย ถ้าจะให้ดีสามอาทิตย์เอาลงแปลงได้เลยนะคะ แบบนี้เลย เอาลงแปลงใส่หลุมแบบนี้
คื่นฉ่ายอายุหนึ่งเดือน อ่า กับหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์ รากขาว นี่
คื่นฉ่ายประมาณหลังหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย จะมีการกินน้ำกินปุ๋ยเยอะ น้ำจะลดลงมากนะคะ ให้เราคอยเติมน้ำให้ขึ้น อ่า น้ำท่วมเนี่ยประมาณหนึ่งฝ่ามือเลย คอยเติมน้ำไม่ให้น้ำลดนะคะ มันจะกินน้ำเยอะมากนะคะ คื่นฉ่ายเนี่ยมันจะต้องมีศัตรูพืชเป็นของคู่กันนะคะ ถึงจะปลูกในโรงเรือนเนี่ยมันก็จะมีเล็ดลอดเข้ามา เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพามาดูศัตรูพืชของคื่นฉ่าย เดี๋ยวติดตามกันไว้เลยนะคะ